ไปกันที่ดราม่าข้าวจำนำ10 ปี ข้าวในโครงการรับจำนำเมื่อ10 ปีที่แล้ววันนี้ก็ยังเหลืออยู่
ค่ะ
และไอ้ที่ยังเหลืออยู่มีคนออกมาการันตีว่า
กินได้
กินได้อร่อย
มันอาจจะดูเป็นสีเหลือง แต่ว่ากินได้
เขย่านิดนึงขัดนิดนึงมันก็ขาววับ
ขัดใหม่ขัดสีใหม่ก็จะขาวเหมือนเดิม
โอเคเอาละครับเข้าสู่ประเด็นเลยดีกว่า
ค่ะ
เรื่องของเรื่องนะที่มาของดราม่ามันเริ่มเมื่อวันที่
ที่มาที่ไป
19 มีนาปีนี้เอง
ค่ะ
คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรมว.พาณิชย์ ได้ให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 19 มีนาคม คุณภูมิธรรมบอกว่า มีคนมาร้องว่ามีข้าวในโครงการรับจำนำตกค้างอยู่2คลังที่จังหวัดสุรินทร์ เก็บมาเป็น10 ปีแล้ว รัฐบาลจะทำอะไรจะทำอย่างไรจัดการซะ
ผ่านมา10 ปีแล้วอะจัดการซะ
10 ปีแล้วจัดการซะคาราคาซังอยู่นาน
ค่ะ
เมื่อมีคนร้องมาดังนั้นคุณภูมิธรรมก็บอกว่าแกก็ในฐานะของความเป็นรมว.พาณิชย์ก็เดินทางไปที่สุรินทร์
ลงพื้นที่ไปดูไง
ไปเปิดทั้ง 2คลังและไปเปิดดูเป็นอย่างไร
ใช่ค่ะ
แกบอกกับนักข่าวเมื่อวันที่ 19 มีนาว่าเปิดดู และทดลองหุงกินด้วยมันก็ใช้ได้อะ
กินได้อะ
ก็ไม่รู้มันกินได้อะ อร่อยด้วยใช้ได้เลยไม่ได้เสื่อม
นั่น คือ 19 มีนา
ในบัดดลมันก็เกิดดราม่าข้าว10 ปี
โหโซเชียล
อร่อยอร่อย
เอามากระแนะกระแหนพูดง่ายๆ
พูดกันง่ายๆคำเดียวเลยนะ ข้าว10 ปีอร่อยอร่อย <laughs> โอเคจาก 19 มีนาขยับมาดังนั้นด้วยความที่มันเป็นดราม่าและด้วยความที่มันเป็นข้าวในโครงการรับจำนำ และด้วยความที่โครงการรับจำนำเป็นโครงการที่เกิดในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์
ใช่ค่ะท่านนายกปู
ดังนั้นต้องใส่ใจสักนิดหนึ่งนะครับดังนั้นวันที่ 6 พฤษภาคุณภูมิธรรมย้อนกลับไปที่คลังข้าวทั้งสองคลังอีกครั้งหนึ่งจังหวัดสุรินทร์นะจังหวัดสุรินทร์นะ
ลงไปอีกรอบลงไปอีกรอบหนึ่งใช่ค่ะ
คราวนี้พา
พาสื่อมวลชนไปด้วยไปดูเลยไปโชว์เลยหุงเลยตั้งหลายหม้อเรียงกันเลยแล้วให้กินกันสดๆด้วยหมายถึงนักข่าวทุกคนได้ชิมไม่ใช่ว่าบรรดาข้าราชการหรือรัฐมนตรีได้ชิมเท่านั้นนะคะให้นักข่าวชิมด้วยไปพิสูจน์พร้อมๆกันเลย
หุงโชว์กินโชว์
ใช่ค่ะแล้วเอาข้าวมาดู
มีอยู่คลิปหนึ่ง ขณะที่คุณภูมิธรรมแกให้สัมภาษณ์เรื่องอะไรก็ไม่ทราบที่ปากแกยังมีเม็ดข้าวเหลืออยู่เม็ดนึง <laughs> ต้องรีบปาดทิ้ง
อืม
<laughs> ประมาณนั้นนะครับโอ้โหมันยิ่งกระพือดราม่าหนักเข้าไปอีกดราม่าข้าวจำนำ10 ปีอร่อยอร่อยประมาณนั้นนะครับ
อืม
โอ้ ก็มันก็เกิดวิวาทะสิครับ มันก็เกิดวิวาทะสิครับมันก็ยิ่งกว่าดราม่าสิครับในโซเชียลมีเดีย
อืม